รู้หรือไม่ หก สัญลักษณ์บนฉลากของเสื้อผ้า มีความหมายว่าอะไรกันบ้าง วันนี้มาทำความรู้จักกันค่ะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่า สัญลักษณ์บนเสื้อผ้าแต่ละแบบเนี่ยมีความหมายว่าอะไร วันนี้ค่ะบีมจะมาบอกนะคะว่าความหมายของแต่สัญลักษณ์แบบกว้างๆนะคะ มีความหมายสื่อถึงการดูแลรักษาผ้ายังไง เริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง กะละมังหรืออ่างซักผ้านะคะ สัญลักษณ์แบบนี้จะมีความหมายถึง การซักนั่นเองค่ะ การซักที่ถูกวิธีของเสื้อผ้าตัวนี้ต้องทำยังไง สัญลักษณ์ก็จะมีดังนี้ค่ะ สอง สัญลักษณ์ของวงกลมที่อยู่ในสี่เหลี่ยมค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ จะแสดงถึงการอบผ้านะคะ ที่ถูกวิธีค่ะของเสื้อตัวนั้น หรือกระโปรงกางเกงตัวนั้นที่คุณจะอบค่ะ สาม สัญลักษณ์ที่เป็นรูปเตารีดค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ จะแสดงถึงการรีดนะคะ ในอุณหภูมิที่เหมาะสม หรือวิธีการรีดที่เหมาะสมค่ะ สี่ สัญลักษณ์นะคะที่เป็นรูปวงกลม สัญลักษณ์นี้นะคะจะคล้ายๆกับเครื่องอบค่ะ แต่มันคือสัญลักษณ์ที่หมายถึง การซักแห้ง ซึ่งสัญลักษณ์ก็จะสื่อความหมายแตกต่างกันไปค่ะ ดังนี้ ห้า สัญลักษณ์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยจะหมายถึงการตากผ้าค่ะ การทำให้ผ้าแห้ง ก็จะมีแตกต่างกันไปให้เราเห็นดังนี้ และ หก ค่ะ คือสัญลักษณ์ของรูปสามเหลี่ยม สัญลักษณ์ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะหมายถึงการฟอกขาวที่ถูกวิธีของเสื้อผ้านั้นๆค่ะ สัญลักษณ์ก็จะมีไม่มากนะคะ สัญลักษณ์เฉพาะก็จะมีดังนี้ แต่ถ้าคุณไม่อยากจำสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้เขามีแอปพลิเคชันที่เรียกว่าการสแกนเสื้อผ้าแล้วนะคะ อยู่ในแอป Otteri Wash and Dry เลยค่ะ เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆ เพียงแค่คุณนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Otteri Wash and Dry ค่ะ แล้วก็ไปที่สแกนเสื้อผ้า แล้วก็เอากล้องของคุณนะคะจ่อไปที่สัญลักษณ์นั้นเลยค่ะ มันก็จะบอกเลยว่าสัญลักษณ์นั้นนะคะ มีความหมายว่าอะไร ไปลองโหลดแล้วมาใช้กันดูนะคะ ไป